วันนี้ตาลิกาได้ตัวแทนใหม่มานะคะ ก็เป็นตัวแทนจากสายอีสานเหมือนกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเจอกับตัวแทนเดินทางมาไกลจากบัวใหญ่เลยนะทุกนะคะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนเอ่ย
มาจากบัวใหญ่ค่ะ
โอ้มาจากบัวใหญ่เลยนะคะ เปิดบิลที่เท่าไหร่คะ
เริ่มต้นที่520ค่ะค่าแถม
แถมได้เป็นเซตนี้ไปนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แบรนด์นะคะ มีกำลังใจมาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาจับมือทำจนเป็นเลยนะคะ รูปตอนแพ็คของรูปตอนที่เราเนี่ยได้หมดเลย เวลา TikTok มันจะไม่ให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตนะเราจะต้องมีสิ่งมีชีวิตคือมีมือเข้ามาในกล้อง มีมือมีแมวมีหมามีคนอยู่ในนั้น เราจะให้อยู่ในนี้ นะคะ เตรียมพบกับความสำเร็จของน้องคนนี้นะคะทุกคนติดตามช่องนี้ไว้นะ
อันนี้ท่าที่สามก็คือท่าไอ